ให้พวกเราเนี่ยเกิดอารมณ์มีความสุขนะคะ หลายๆตัว เช่น สารนิโคติน นะคะ มีผลกระทบต่อระบบประสาท นะ ต่อพัฒนาการของสมอง ใช้ไปนานๆสารตัวนี้ และเรียนร่างกายเราก็จะต้องการ ต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกมึนงง มัวเมา และเราก็เข้าใจว่าเนี่ยคือความสุข แต่จริงๆแล้วมันทำให้เธอมึนหัว เวียนศีรษะ เธอก็ไปมองว่าเนี่ย เฮ้ยมันเมาเว้ย มันมึนดีเว้ยตั้งแต่โพรงจมูกมะเร็งปอดนะคะมะเร็งที่ลำคอ มะเร็งจมูก เป็นหมดนะคะ สารตัวต่อไปนะคะโพรพิลีนไกลคอล นะเป็นสารประกอบหลักในบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีสีไม่มีกลิ่น ละลายน้ำได้ด้วย ช่วยให้ได้รับความรู้สึกถึงการสูบบุหรี่จริงๆทำให้คอแห้งไอระคายเคืองลำคอเหนื่อยไม่ได้เลยเหนื่อยปุ๊บไอ
ให้ความร่วมมือ ในการจัดกิจกรรมจำเป็นที่จะต้องอาศัยกำลังจากทุกฝ่ายช่วยกระตุ้นรณรงค์เพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดสิ้นไปโดยการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับนักเรียนในการควบคุมดูแลและป้องกันปัญหาดังกล่าวจะช่วยให้นักเรียน และบุคลากรภายในครอบครัวปลอดภัยจากยาเสพติดอีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติและเผยแพร่ได้อย่างถูกต้อง ทางโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์จึงได้มีการจัดกิจกรรมวันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยของยาเสพติดและสิ่งเสพติดอื่นๆ สอง เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย นักเรียนโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จึงขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดกิจกรรม วันต่อต้านยาเสพติดโลก ปีการศึกษา สองห้าหกแปด และกล่าวให้โอวาทนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เรียนผู้ช่วยผู้อำนวยการ คณะครูและนักเรียนทุกคน ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังที่ได้ทราบกันว่าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี องค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งยาเสพติดนั้นเป็นมหันตภัยร้ายแรง ต่อสุขภาพและชีวิตของทุกคน โดยเฉพาะนักเรียนซึ่งเป็นวัยที่อยากรู้อยากลอง เมื่อเสพสารเสพติดแล้ว และหมกมุ่นเสพยาจนเสียการเรียนเสียอนาคตในที่สุด การจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้นักเรียนได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดที่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน และมีแนวโน้มที่จะทวีคูณความรุนแรงมากขึ้น จึงต้องมีการรณรงค์เพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดของการรวมพลัง เพื่อให้พ้นภัยจากสารเสพติดอย่างยั่งยืน นำไปสู่จุดมุ่งหมาย ซึ่งสอดคล้องกับคำขวัญวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ว่า สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน กลุ่มงานกิจการนักเรียน คณะครู สภานักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน นักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ยาเสพติดหรือสารเสพติดทุกชนิดไม่เป็นประโยชน์กับร่างกายเลย มีโทษทั้งสิ้น ขอย้ำอีกครั้งว่าทหารอากาศอนุสรณ์เป็นเขตปลอดภัย โรงเรียนเราเป็นเขตปลอดสารเสพติด เป็นเขตปลอดบุหรี่ และปลอดบุหรี่ไฟฟ้าตามกฎหมาย เราย้ำเตือนกันทุกเช้า จะมีการสุ่มตรวจกระเป๋านักเรียน ถ้าตรวจเจอครั้งแรกครูคุยกับผู้ปกครองว่า ถ้าเจอครั้งแรกจะว่ากล่าวตักเตือนและเชิญผู้ปกครองเลยตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองจะนำขึ้นรถไปส่งที่สถานีตำรวจ และแจ้งความเลยว่านักเรียนมีบุหรี่ไฟฟ้าในครอบครองให้ผู้ปกครองตามไปที่สถานีตำรวจและชำระค่าปรับเอง นี่คือข้อตกลงร่วมกันที่เราตกลงกับผู้ปกครองวันประชุมผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนทั้งม.ต้นและม.ปลายนักเรียน ไม่นำสารเสพติดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าหรืออื่นๆกัญชากระท่อมอย่างนี้เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าเขานำเข้าสู่บัญชีของสารเสพติดกลับคืนไปเรียบร้อย มติครม.เมื่อวานนะคะให้ระมัดระวังใครชวนถ้านักเรียนเห็นเตือนเพื่อนไม่ได้ให้แจ้งคุณครู แจ้งผู้ปกครองเขาไม่ต้องไปเตือนเองนะคะถ่ายภาพเตือนได้รักกันจริงต้องเตือน นั้นเพื่อให้การจัดกิจกรรมวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ ขอให้นักเรียนตั้งใจตั้งมั่นเราจะไม่เดินเพื่อเสียเวลาเรียนแต่เราจะเดินเพื่อปลูกฝังและปลูกจิตสำนึกของเราเองขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกิจการนักเรียนสภานักเรียนและตัวแทนนักเรียนทุกคนทุกห้องครูทราบว่าทำมัสคอตทำป้ายทำชิ้นเย็บกันเองเกือบทั้งหมดเลยขอบคุณกิจกรรมนี้ค่ะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ ณ บัดนี้
รางวัลชนะเลิศ การประกวด คำขวัญ ได้แก่ เด็กชาย นาวาตันบุตรชั้นม สองทับหนึ่ง อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการแต่งคำขวัญนะครับ ด้านล่างเลยลูก ด้านล่างเลยขึ้นขึ้นขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนก็ได้ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เด็กหญิงวสุการแตกฉานนักเรียนชั้นม สองทับหนึ่ง อ๋ออยู่ตรงนี้เองนี่ ระหว่าง สี สีอะไรกับสีอะไร สีฟ้ากับสี เขียว ผลปรากฏว่า ชนะเลิศ ได้แก่สี ฟ้า นะตัวแทนมามีใครมีใคร นี่อยู่ตรงนี้เองมาเลยมาเลย อ่านักกีฬาสีฟ้าไปไหนหมดอ่ะ อ่าประธานก็ได้ประธาน เออ นี่ โอ้โห เริ่มประเดิมก็ สีฟ้าแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูมีรางวัลพิเศษให้กับผู้ที่ ติดยาเสพติดเฮ้ยใช่เหรอ แต่งตัววันนี้ เหมือน เหมือนมาก อาติคุณอยู่ตรงไหนอาติคุณอ๋อ ขึ้นขึ้นรับรางวัลด้วยวันนี้ เอาวรวิทย์ด้วยวรวิทย์ด้วยเอาเชิญเลยเชิญเลย